สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สามศูนย์ศูนย์หก Channel วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft กับ Map Diversity ภาค สอง กันต่อเลยนะครับ จาก part ที่แล้วเราเล่น เล่น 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 Escape ไป เราเล่น Escape ไปที่เราไปพา เอ้ย ที่เราไปสำรวจพีระมิดนะครับ โอเค งั้นวันนี้ มันมีสองอันนะฮะ เอ้ย มีสามอันที่เหลือตอนนี้ก็คือ Puzzle Adventure ตอบคำถาม สองอันนี้ใช้สมอง เอาสลับดีกว่า วันนี้เล่นไอ้นี่ ครั้งหน้าเล่น Adventure แล้วอันสุดท้าย จะเล่นดีไหม ช่างมันเถอะ เดี๋ยวก็ต้องเล่นให้จบอยู่ดีแหละปะ วันนี้เราเล่นตอบคำถามกันดีกว่าครับ อืม ตอบคำถามนี่สีเขียว โอเค ตอบคำถาม ไปเลยครับ ไป ไป โอเค โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในทีเวียกันแล้วนะครับ เข้ามามีปุ่มตรงกลาง มันบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ด่าน อ่าฮะ ตอบคำถามจากปุ่มตรงกลาง ไอ้มีคำถามจากปุ่มตรงกลาง อ่าฮะ เดินไปที่ประตูเพื่อตอบ โอเค ถ้าตอบผิดจะเจออะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วมันก็ถามว่า do you understand? Yes No I don't get it I hate you คำถามฉันเกลียดแก เนี่ย จะเอาอันเนี้ย เอ่อ จะเอาอันนี้ แต่เอาธรรมดาดีกว่าฮะ เอาเป็น yes โอเค เคยเมื่อกี้ตอบ yes ถูก ถ้าตอบอย่างอื่นน่าจะเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆแน่ฮะ โอเค มาเริ่มกันข้อที่เมื่อกี้ข้อที่ศูนย์เหรอ โอเค นี้ก็ข้อที่หนึ่ง Minecraft เป็นเกม sandbox เกม Minecraft มีอะไร อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้คือขโมยรถ ขโมยรถ แล้วอยู่ในในเมือง พูดคุยในเมือง Mining and Crafting ต้องเป็นอันนี้ อันนี้น่าจะ จี ที เอ ฮะ อันนี้ Gliding Around Arkham City เราก็รู้กันอยู่นะครับว่า Minecraft มัน Mining โอเคครับ มาข้อที่สอง ผมจะสรุปคำถามเอาเลยนะครับ ผมไม่อ่านแบบเต็มนะฮะ ข้อที่สองมาสรุปง่ายๆก็คือ ชื่อแรกก่อนที่จะมาเป็น Minecraft คือชื่ออะไร ชื่อแรกของเกม Minecraft ก่อนที่จะชื่อว่า Minecraft ชื่อว่าอะไร Cave Game Minecraft Survival Test อันนั้นตัดทิ้งฮะ มีสามอัน Cave Game Minecraft Survival Test อืม Minecraft เออ Minecraft ไม่ใช่ อ๋อ มันจะมีไอ้พวกนี้นี่เอง โอเค งั้นก็ต้องเป็น Cave Game อ่าฮะ มันบอกว่าในปี สองพันเก้า มาคัสเพอร์สันโพสต์ gameplay footage ของ Minecraft ภายใต้ชื่อ Cave Game Test มาข้อที่สามฮะ ข้อที่สามเขาถามว่า ไอเทมอะไรที่ไม่สามารถหาได้ในโหมด Creative นี่คือน่าจะประมาณว่าเราต้อง craft ขึ้นมาเท่านั้นฮะ เราไม่แบบเสกหยิบออกมาไม่ได้ แต่รู้สึกมันมันเวอร์ชันเก่านะ อันนี้มันเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดแปด เราต้องนึกว่าอะไรที่มันเพิ่งเข้ามา Cooked Fish ปลาย่างมี Firework Rocket ไม่แน่ใจ Nether Brick น่าจะมี Nether Star มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ งั้นก็เอาอันที่ไม่แน่ใจแล้วกัน โอเค Firework ต้อง craft เท่านั้น โอเคครับ ที่เขาบอกก็คือว่า Firework ก็คือพลุอะใช้เอาได้จากการ craft หรือการเสก command เท่านั้น ถึงจะได้มันมา ข้อที่สี่ สิ่งไหนที่ไม่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของเกมนี้ อะไรที่ไม่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ อย่างเช่นที่เราสร้างขึ้นมาเองหรือประมาณนั้นฮะ Flower Pot มีนะ Flower Pot มีถ้าจะไม่ผิดมันอยู่ในหมู่ในบ้าน Flower Pot อยู่ในบ้านแม่มดฮะ แล้วก็ Iron Door อยู่ในอยู่ในอะไรวะ ไอที่เรียก Ender Dragon อะ Stronghold เออ Snow Block มีอยู่แล้ว แต่ Piston Piston ที่อยู่ใน Temple มันเป็นอะไร Stinky หรือ Piston ปกติ นั่นสิฮะ มันเป็น Stinky หรือ Piston ปกติ เอานี่ก่อนอ๋อถูกด้วย อ๋อ ถ้าเป็น Sticky Piston จะ generate ใน Jungle Temple โอเค Piston ปกติต้อง craft โอเคครับ คำถามก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ ข้อที่ห้า ข้อไหนไม่ใช่ biome ใน Minecraft Coal Cool Branch Deep Ocean Hell นรก Mountain Mountain มันเวอร์ชันปัจจุบันอะอ่าเอาเป็น Coal เออใช่เหรอเอ่อ biome อยู่ตรงไหน โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมซูมให้นะฮะ มันจะมีเขียนอยู่ว่า biome เป็นโค โคบีช มันเป็น beach ไว้ตายเร็วๆ ตายเร็วๆ โอเค โอเค ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเคฮะ ก็เหลือเป็น mountain อ๋อ ไม่มีไบที่เราไม่มี biome ที่เราเรียกว่า mountain mountain generate ใน extreme hill โอเค มา ข้อที่หก ข้อที่หกสรุปคำถามก็คือว่า ดอกไม้ดอกไหนมีความสูงที่สุดฮะ สูงมากที่สุด ออเรียม ปูอะไรสักอย่างหนึ่ง เดซี่ ไม่รู้ฮะ เดาดีกว่า อืม อะ what the ช่างมัน ช่างมัน โอเคฮะ ข้อที่เจ็ดเมื่อกี้ข้อนี้ ข้อนี้เมื่อกี้ไม่รู้จริง ผมมั่ว และอันอื่นมันจะเป็นอะไร อ๋อ เดซี่เป็นสีบล็อกเดียว Instant Damage ให้กินตาย โอเค โอเค เดซี่คือบล็อกเดียว อันนี้ข้อที่เจ็ด ม็อบตัว monster ตัวไหน ที่ตกลงมาแล้วไม่เจ็บ ตกจากที่สูงลงมาแล้วไม่เจ็บ Silverfish Silverfish เจ็บ Witch เจ็บ Wolf หมาเคยมาผมตายเพราะความสูงมาแล้ว Snow Golem ไม่แน่ เอาเป็น Snow Golem แล้วก็อ๋อ Snow เพิ่งรู้เนี่ยว่า Snow Golem ตกแล้วไม่ตาย ถ้าเลือกอันอื่นจะเป็นยังไง อ่าเป็นหมา Wolf may take fall damage Wolf มี fall damage โอเค Silverfish ไม่มีอะไร ไปฮะ ข้อที่แปด สรุปก็คือความสูงกี่บล็อกที่ผู้เล่นตกลงมาแล้วไม่ตาย โดยที่ไม่ใส่เกราะและไม่มีเอฟเฟกต์ ความสูงกี่บล็อกวะ ถ้าฟาร์ม Enderman เขาใช้ ยี่สิบสี่ บล็อก เพราะมันเลือดมันเยอะ มนุษย์เรามีเลือดอยู่ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เอ่อ อันนี้คือไม่ถูกใช่ไหม ยี่สิบสอง ตกมาเหลือเท่าไหร่ ครึ่งหัวใจยังไม่ตาย งั้นก็ต้องเป็น ยี่สิบสาม โอเค ยี่สิบสาม ถูก ข้อที่เก้า Monster ตัวไหนตีแรงที่สุด Blaze เพื่อนเก่า ไม่แรงมันติดไฟ Enderman นี่ฮะ นี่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  Zombie Pigman ชัวร์ จำได้เคยมันโดนมันลุมยำทีหนึ่ง ต่อไปข้อที่สิบแล้วฮะ มันมีกี่ข้อก็ไม่รู้นะฮะ มันไม่บอก โอเค ข้อที่สิบคำถามคือ เอฟเฟกต์ไหน อยู่บนสุดของเบคอน ใครจะรู้วะ Jump Boost Resistance Speed Strength อ๋อ Strength ก็เคยใช้ เออ ชิบหาย Nausea อ๋อ Nausea Nausea ไม่เอา เออ หลับตา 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 เกลียด Nausea โอ้ หายไม่หายด้วย ผมเกลียด Nausea ไม่ไหว ไม่ไหว ปวดหัว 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 อ๋อ อ๋อ โคตรเกลียดเลย Nausea เนี่ย อ่า Resistance มันเป็นยาเกราะ อันนี้เป็น Jump Boost เออ อะไร Speed ผมมั่วนะ ผมไม่รู้ ข้อที่สิบเอ็ดครับ ต่อเลย Emerald อยู่ใน biome อะไร ถ้าเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก มันจะอยู่ใน Mountain แต่มัน Mountain ไม่มี มันเป็นอะไรนะ Mountain ไม่มี เป็นอะไร Mountain ไม่มี มันเป็น Extreme Hill ก็ต้องเป็น Extreme Hill นะ ถูกจริงๆด้วย ผมขี้เกียจอ่านนะฮะ ตรงนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องแปลกใจนะ ว่าทำไมผมถึงไม่อ่าน ผมขี้เกียจฮะ ขี้เกียจแปลฮะ มาฮะ ข้อที่สิบสอง แผ่นเพลง แผ่นเพลงที่พังมีชื่อว่าอะไร โอ้ รู้ๆกันอยู่ฮะ แผ่นเพลงที่สิบเอ็ด นี่ไง แผ่นเพลงที่เอ็ดที่เขาบอกว่าเป็นเสียง Herobrine สักอย่างหนึ่งตอนนั้นอะ มาข้อที่สิบสาม เกมเร็วฮะ เกมเร็ว ข้อที่สิบสาม ลาวาไหลไปได้สูงสุดกี่บล็อก ลาวา มันไหลได้สี่บล็อก แต่จำไม่ได้ว่านับตัวมันเองหรือเปล่า ถ้ามันไหลได้สี่บล็อกใช่ไหม มันไปไกลได้สี่บล็อก แต่ไม่แน่ใจว่ามันนับตัวมันเองอะ ถ้ามันนับตัวมันเองมันก็เหลือสามบล็อก เพราะไม่นับบล็อกต้นกำเนิด อ่า ผมเดาว่าสี่บล็อก โอ้โห อ่า อ่า สามบล็อกอะ เออ ถูก มันบอกว่าน้ำไหลได้เจ็ดบล็อก โอเค ช่างมัน อ๋อ รำคาญไฟว่ะ เออ ไซโยนาระ โอเค ด่านที่สิบสี่ฮะ เกมเร็วฮะ วัตถุดิบไหนที่ใช้ทำ Thick Potion แล้วไอ้ Trick Potion ที่ Trick Potion นี่คือทำอะไร Sugar redstone dust มันเอาไว้ทำปลาป่าวะ ไอยาปลา อันนี้อันนี้ไม่น่าใช่ glowstone dust sugar อ้อโอ อ๋อ sugar มันยาวิ่งเร็ว เออ ต้องวิ่งให้ทันไฟ ต้องวิ่งให้ทัน โอ้ แล้วมันปรับกี่เท่าไหร่เนี่ย ปรับหนึ่ง พระเจ้าจอร์จ วิ่งยังไงให้ทันฮะ ขอสักครู่นะฮะ ขอเคลียร์กระดาษนี้ก่อน ไป
Two thousand years later.
โอเค กว่าจะรอดมาได้ เมื่อกี้ยา speed เอ้ย เมื่อกี้มัน sugar ใช้ทำยา speed redstone dust มันเพิ่มเวลาหรือทำให้มันปาไม่แน่ใจ งั้นก็เป็น glowstone อ่ะ ถูกด้วย ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน มาครับ ต่อกันที่ข้อที่สิบห้า ผมสรุปเลยนะ เอาเป็น crafting table อืม อ้าว แล้วกลับไงอ่ะ อ๋อ โอเคฮะ crafting table โดนดันได้ เออ เออ S O S E L R what what เฮ้ย ถอดหูฟัง อุ้ยชิฮีโร่บาย ฮีโร่บาย ฮีโร่บาย นี่มันต้องเป็นชื่อโมแจ๊ะ